สวัสดีครับ ตอนนี้ตื่นขึ้นมาแต่เช้านะครับ อากาศสดชื่นมากเลยนะครับ พร้อมที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็ได้มาเดินเล่น ตาม ทุ่งนานะครับ อากาศลมเย็นสดชื่นจริงๆนะครับ ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ ตรงนี้อุณหภูมิ สิบแปด องศานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับอากาศเย็นๆจากประเทศจีนนะครับ ช่างหนาวจริงๆนะครับ ไว้ต้องมาช่วงหน้าฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เห็นพระภิกษุสงฆ์ก็บิณฑบาต ท่านมารูปเดียวนะครับ บรรยากาศ นี่แหละครับ บ้านนาจริงๆนะครับ บ้านนาจริงๆ ตอนนี้ผมก็มาที่ บ้านนะครับ มานอนที่บ้าน มา ต่อเติมที่บ้านนะครับ บ้านของปู่ชัยนะครับ ข้างหลังก็เป็นบ่อนะครับ ตอนนี้อากาศลมเย็นปลูกต้น นี่นะครับ บรรยากาศครับ ต้องหนีกลับกรุงเทพเลยนะครับ เพราะลมตีฝาบ้านทั้งคืนเลยนะครับ ไม่ไหวนะครับ บรรยากาศ นี่แหละครับ ทุ่งนา บรรยากาศแบบบ้านๆจริงๆนะครับ อ่า หากบหาเขียดหาแย้นะครับ มารับประทานเป็นอาหารชาวบ้านที่นี่ใจดีมากครับ มีผักมีอะไรก็มาช่วยกัน มาให้กินนะครับ มาทำกับข้าวให้กินนะครับ ขอขอบพระคุณชาวบ้าน หนองหมีหนองก้าวมากเลยครับ อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับผม